ใครขึ้น BTS ช่วงนี้คงได้เห็นรูปวาดน่ารักน่ารักของศิลปินนักร้องระดับประเทศอยู่บน BTS และนุ๊กปายก็เป็นอีกสองท่านที่มีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักบน BTS โดยนุกได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า ว้าว ใครเนี่ย น่าคุ้นๆ ได้ร่วมอยู่บน BTS ด้วย ขอบคุณพี่ๆ FC ที่ส่งรูปมาให้ดูนะครับ ดีใจแบบบอกไม่ถูกเลย ขอบคุณทางเพลินด้วยนะครับ ที่ให้นุ๊กปายได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วย และที่ดีใจอีกหนึ่งอย่างเลย คือได้ไปอยู่ท่ามกลางเหล่านักร้องศิลปินระดับประเทศทั้งนั้นเลย โอ้ยดีใจ แฮชแท็กไผไปขึ้นถ่ายมาอีกแน่เด้อครับ แฟนคลับต่างกดหัวใจพร้อมคอมเมนต์ยินดีด้วยนะคะ น่ารักมาก ต้องไปขึ้น BTS บ้างแล้ว พร้อมทั้งส่งรูปมาให้ดูทางคอมเมนต์หลายคน ทางด้านบอสสิงห์เองก็ได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่า นุ๊กปายบนรถไฟฟ้า BTS ใครเจอภาพน้องเซลฟี่มาดูหน่อยนะ ส่วนแคมเปญเพลินบนรถไฟฟ้า BTS ที่จะมีรูปการ์ตูนศิลปินจะมีถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ ใครที่มีโอกาสได้ไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS ถ่ายรูปมาฝากน้องๆกันเยอะๆนะ